สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน เรือท้องแบนและรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก ประสานการปฏิบัติและรับทราบสถานการณ์พื้นที่เสี่ยงภัย กับเทศบาลตำบลท่าสายลวด ลงพื้นที่ติดตามเฝ้าระวัง เตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยและน้ำป่าไหลหลาก บริเวณชุมชนตลาดริมแม่น้ำเมย ณ บริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา สะพานแห่งที่ 1 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พันเอกยุทธิพันทวี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน และยานพาหนะ ประสานการปฏิบัติและเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัย ร่วมกับผู้นำชุมชน ดำเนินการช่วยเหลือประชาชน มอบน้ำดื่มพร้อมอาหาร ปิดกั้นการจราจรนะคะ ในบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง เนื่องจากฝนตกเป็นระยะเวลานาน ทำให้เกิดน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและถนน ทั้งนี้ยังได้จัดเตรียมกำลังพลยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอต่อไปค่ะ กันที่ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงราย และตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ